ผมอยู่กับเรียกว่ากองเชียร์กิติมาศักดิ์นะครับ ขออนุญาตให้แนะนำตัวหนึ่งครับผม
ครับผมดีเจกระปอมครับ วันนี้เดินทางมาเชียร์ลูกอีสานการบินไทย
นะครับ
เสียดาย
<laughs>
เสียดายนะครับหลายลูกแล้วก็ก็เกือบเสียหลายลูกเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็ด้วยสภาพสนามนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เกมเหย้าของเราด้วย เสมอก็ก็ดีได้ได้หนึ่งแต้มนะครับ
แต่พูดถึงครับวันนี้เรียกว่าเอ่อจัดอยู่ที่คลื่นไหนครับผม
อยู่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า นะครับแถวๆบางกะปินะเสรีไทยสิบสามนะก็เป็นพลังแล้วก็กองเชียร์ของลูกอีสานการบินไทย
บางกะปิ นะครับ
ลมหายใจจากที่ราบสูงครับ
ครับแหมพูดถึงครับตอนนี้แหมเรียกว่ามีการตื่นตัวเพราะว่าน้องๆลูกอีสานเริ่มจะมีชื่อเสียงครับ
นะครับ
ในส่วนของดีเจเองแล้วมีการประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือยังไงครับผม
ครับ ตอนนี้ก็จะจัดตั้งเป็นกองเชียร์กลุ่มทางบางกะปิมีนบุรีนะฮะก็จะเป็นพลังอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นพลังเงียบหรือว่าเป็นพลังที่จะส่งกำลังใจมาให้กับลูกอีสานการบินไทยเนี่ยเดินทางเข้าสู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับในในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีกองเชียร์เยอะนะ
ครับผม
นะกองเชียร์ของลูกอีสานการบินไทย แล้วก็เป็นเลือดของชาวที่ราบสูงโดยแท้
ครับผม
ครับ
ครับพูดถึงฟุตบอลครับดีเจนึกถึงอะไรเป็นสิ่งแรกครับผม
ฟุตบอลเนี่ยฮะนึกถึงการรู้จักแพ้ชนะ รู้จักอภัยแล้วก็คำว่าชนะนี่ก็โอเคอยู่ เพราะทุกคนอยากจะไปสู่ฝั่งฝันของตัวเองดังนั้นลูกอีสานการบินไทยไม่ได้มองถึงดิวิชั่นหนึ่งมองถึงไทยลีกเลยนะตอนนี้เพราะว่าเด็กๆและผู้เล่นเนี่ยพร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วกับทุกอย่างนะครับ
ครับ แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงนะครับกองเชียร์คนอีสานหรือว่าคนที่อยากจะให้กำลังใจครับ
อยากฝากจากที่ราบสูงทุกคนนะฮะเรามาเชียร์ลูกอีสานบ้านเดียวกัน เชียร์ให้เข้าถึงฝั่งฝันเชียร์ให้อีสานดังก้องไปกับลูกอีสานการบินไทยครับเชิญชวนครับผมเชิญชวนถ้ายังไงก็ฟังได้ทาง
ครับผม
เก้าสิบสี่จุดสองห้า นะครับ
ครับ
สิบโมงถึงเที่ยงแล้วก็เที่ยงคืนถึงตีสี่นี่ลูกอีสานการบินไทยเพลงเชียร์ดังกระหึ่มฮะ
ครับผมครับวันนี้เราขอขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม
วันนี้แล้วก็คงได้ติดตามผลงานแล้วก็ติดตามฟังตามคลื่นวิทยุนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ